สีน่ากินมากอ่ะ
เอาไปแล้ว มัน2-2-2เลยเหรอ
แดงมากอ่ะ อุ้ยสองเลยเหรอ
มาบอกออกมาด้วยเปิดสอง
เอากี่จาน
ทิ้งไว้นี้ก็ได้มา
พี่สีว่าตรงพี่สีแดง
อุ้ยดูสีสิดูสีสิว่าแดงอ่ะ
อ๋อนี่โอเค
เหมือนใส่สีเลย <laughs> เหมือนผสมสีอะจิ๊บ
นี่มึงจะชมหรือมึงจะอะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่ากูจะชมหรือกูจะอะไร ดูพี่ซีกินผักก็สุขภาพมากอ่ะ
Vegetable man
กินอะไรนะ
ไม่พูดแล้ว
<laughs> ความพูดผิดใช่ไหมล่ะจิ๊บรู้หรอก
เจเตเลียน พวกมังสวิรัติ
มากินผักปะ ก็กิน
เด็กก็ที วางไงก็อยู่อย่างนั้น
พี่ทรายถืออะไรอ่ะ นี่คืออะไร นี่คืออะไรหน้าแดงเลยหน้าแดงเลยอายเหรออายเหรออายเหรอ
เอาอะไรบ้างพี่เติมน้ำจิ้ม
เออจิ้มเลยซุปด้วย
เติมซุป อะไรอีก
จิ้มด้วย
วันนี้วันเกิด
มีใครเติมน้ำจิ้มเติมน้ำซุปไหม
ฉลองวันเกิดนิดนึงให้เพื่อนจัดให้เต็มที่ กินกันให้เต็มที่วันเกิดใครอะ
มันเกิดใครวะ เกิดใครวะ
วันเกิดใครวะ
มันเกิดใครวะ
วันเกิดใครวะก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นี่ดูพี่ซีสิ พี่ซีแต่งไงเลยฟังไงเลยอ๋อ ชำนาญมากเลย
ไม่เดือดนี่หว่า
ก็ผมงง
พี่ซีชำนาญมากเลยแกว่งไงเลย
มีแต่ฟองแต่น้ำไม่เดือด
แกว่งไงเลยแกว่งไงเลย